สวัสดีครับ วันนี้เราปิดร้านคุณแม่
แป้งบ่ได้ทา มาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะ
เออ ก็มานาไง
ในมานาค่ะ
เออ มานาก็มาแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
อันนี้รถผู้ใดวะ
เออไม่รู้อะ แล้วแม่จะรู้จักเขาเหรอ
สวัสดีค่ะมาเบิ่งสวนองุ่นเตีย
สวัสดี อ๋อ มาชมไร่องุ่น
จ้า มื้อนี้ปิดร้านก็ได้พากันมาหว่านแห พาคุณพ่อกับลุงมาหว่าน อันบ่ได้ขายมื้อนี้ปิดมื้อนึง
<laughs> อ๋อ เขามาชมแล้ว
มาเบิ่ง มาเบิ่งองุ่นเตีย มาเบิ่งองุ่นเตีย
เออ
เตีย <laughs> จ้า
ครับ โอ้ย จองไว้เดือนหน้าพะนะ ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่นาของแม่หอยนะครับ
อันนี้เบิ่งสระน้ำดูเก่ง
แล้วเราจะพาไปดูสระน้ำ
อันนี้สระเพราะว่าก่อนสิหว่านก็ต้องได้ขน
ได้ขนอะไร
ไม้ขึ้นก่อน เพราะว่า
เราไปใน
คุณพ่อน่ะ แล้วเอาไม้ลง
เราไปดูคุณพ่อนะครับ
เอาไม้ลงเผื่อว่าให้ปลามันอยู่ ให้ปลามันแก่น
อ๋อ
เขาเรียกอีหยัง ให้ปลามัน
รังมันเหรอ
เขาเอิ้นว่าหยัง เอาไม้ลงเพื่ออีหยังเถ่า ให้กันขี้ขโมยพร้อม ให้ปลามันที่อยู่อาศัย ให้ปลา
เป็นที่อยู่อาศัยของปลา
ไม้
ขนไม้ออก
ขึ้นสะก่อน
พ่อกำลัง แล้ววันนี้หว่านแหแล้วเราจะไปปิ้งปลาด้วย
คุณอยู่เถียงนา
อยู่เถียงนา แม่ก็จะตำบักฮุ่งนะครับ
ลืมบักฮุ่งค่ะ
อ้าว เราจะได้กิน เอาอย่างตำวันนี้
มาเอาน้ำปลาก็ได้บักถั่วก็ได้
อ๋อ
น้ำลุง ลืมแหม
แม่ค้าตำบักฮุ่งลืมบักฮุ่งพี่น้อง เงือดไหล
มันยากหลายอย่างเนาะเก่ง
อุ๊ย
จะพาโอไมครอนไปหาหมอ ส่วนสิไปหา
นั่นน่ะ มีแต่นู่นนี่นั่นตลอดแหละ มีแต่หนึ่งต้องมีเหตุผลแหละ หนึ่ง สอง สาม สี่
ถ้าไม่มีเหตุผลก็ไม่ใช่คนสิคะ
เออ <laughs> นี่
ทุกคนต้องมีเหตุผล
ต้องมีความยากใช่ไหม
ฮั่น โมเมนต์ว่าสิ คนเราน่ะ จังแม่นเนี่ย ไม่ได้ทำอย่างเดียวไง
เออ
มื้อหนึ่งน่ะ นับกะบ่ทัน นับกะบ่ไหวว่า ต้องทำอะไรมั่ง
แล้วแม่จะลงไปกับพ่อไหม
บ่ลงดอก
เอา หนาว ทำไม
แม่หว่านไม่เป็น
เอาหว่านก็ต้องไปจับปลาเผื่อได้
จะมาว่า
เผื่อได้ปลาชะโดเนาะ
บ่หรอก อันการจับปลาแม่ให้จับบ่เป็น
แล้วกิ่งจะลงไปเองวันนี้
จ้า
นั่น พ่อยังลงเลยเห็นไหมน่ะ นี่นะครับ
เอ้า พ่อบ่ลง ผู้ใดสิลงให้
พ่อกำลังลงอยู่
แล้วก็เป็นผู้บ้านเนาะ
กับใครนะ
พ่อลุง
พ่อลุงนะครับ พ่อกำลังเคลียร์เศษไม้เนาะคุณแม่ เศษไม้นี่นะครับ
เพราะว่าเราเป็นคนเอาไม้ลงย้านคนมาลักจั่งซี้นะ ถ้าคนมาลักกว่าเขาสิเอาไม้ขึ้นได้เด้เก่งมันก็ต้องใช้เวลาโดนเราก็มาเห็น
รอ อ๋อ ถ้าคนมาลักก็คือเขาหว่านไปก็ติด
ติดค่ะ
กิ่งไม้เนาะ
แฮงอันเอาออกจากแหยากพร้อม
เอาแล้วทำไมอ่ะเขามาเอาแล้วแม่ขี้แพงจังเลย
เออ
<laughs> คือแพงป่าคักแท้
บ่แพงก็จัง บ่แพงก็จังไปเฮ็ด ไปขุดสาแล้วเอาปลามาปล่อยแล้วให้คนไปหว่านฟรีติล่ะ
อ๋อเราเสียค่าขุดทรงขุดสาเนาะเออเออเออเนาะ
อือหือ
อยู่ดีคนจะมาชุบมือเปิบไม่ได้เนาะ
อืม
มันเป็นยังไงอ่ะมันเป็นขี้โคลนพ่อมันเป็นขี้โคลนเหรอพ่อ เป็นพื้นหญ้าเหรอครับข้างล่าง
โอ้กะจักสิมาพื้นหญ้าอีหยังเนาะจักสิหญ้าอีหยังไปอยู่ใต้น้ำ
ไม่ถ้าถอดรองเท้าลงไปถ้าเป็นพื้น <laughs> ไม่ถ้าในน้ำเป็นพื้นหญ้ามันขี้กระเดียมไงถ้าเป็นพื้นโคลนหรือพื้นดินอ่ะมันเป็นตะเหยียบลงไปอยู่
โคลนจ้าโคลนค่ะขี้ตมเก่งบ่ต้องลงดอกลงบ่ได้ดอก บ่กล้าลงแต่แม่ก็บ่กล้าลงเด้
ไม่สิย่านอย่างเจ้าของย่านน้ำเนาะ
บ่ย้านน้ำแต่ว่ามันหนาวนะเก่ง
โอ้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 ดูโคราชนะ
จะละลายจะละลาย
เออจันละลา นี่นะครับอยู่ที่จริงๆอ่ะนาแม่ยาวไปถึงนู่นเลยเนาะ
พูดแล้วสุดใส่หูใส่ตาพู้นแล้ว
นี่นะครับอันนี้เป็น
อันนี้เป็นสระสองสระแล้วก็ข้างบนอีกสาม
ทำไมถึงเลือกสระนี้แม่
สาพูนมันหว่านบ่ได้ดอกเก่ง
ทำไม
เอามันท่วมหัว
อ๋อ
มันท่วมสร้างสามตัวพู้นน่ะ
นะว้าวเปิดเปิดเปย
เอาอีหลีเด้เก่ง
สร้างสามโต
สาย ใหญ่ๆที่เราเอารถไปจอดน่ะ
สร้างน้อยตี
สร้างใหญ่นี่แหล้วสามตัวเลี้ยงกัน มุดแล้วบ่เป็นแล้วอันนี
พูดนะ คันได้เบา
้ขนาดสาน้อยได้เพียงแอวเด้นี่
เอออันนี้ตื้นมันก็จะหวานง่ายนะแม่เนาะเออ
ขนาดหน้าแล้ง ง่ายมันก็หว่านง่าย
มันก็จะได้กินเร็วเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราจะดูกันครับว่าพ่อจะหว่านได้ปลาอะไรมั่งมีปลาอะไรในนี้มั่ง
ปลาค่อส่วนหลาย
มี
ปลาค่อ
นางเงือกบ่
นี่เด้นางเงือก จากนั้นก็ไปสั่นหาง
เออ ดีนะครับนางเงือก
มื้อนี้เฮามาผ่อนคลาย
ผ่อนคลายถือว่าเป็นวันหยุดเป็นไงรู้สึกยังไงแม่หลังจากที่เราเปิดร้านมาทุกวันแล้ววันนี้ปิดร้าน
แต่ก็คิดฮอด FC คือเก่ามื้อนี้ FC ก็มาเด้เก่งเพิ่นบ่ได้เบิ่งเพจเฮาเก่งก็บ่ลงเพจอีกว่าอั่น
เหรอ ว่าปิดเหรอ
เออว่าปิดเพิ่นก็มาหลายคันอยู่เลยโตนเพิ่นน่ะ
อุ้ย มาใหม่นะครับเห็นคลิปนี้
มื้ออื่น
วันนี้ขอแบบเป็นเวลา
วันนี้
ผ่อนคลาย
หนึ่งคือ ถึงมันอิหยังมันพลาดแล้วไงเพราะว่ามื้อนี้น่ะที่จริงมื้อนี้น่ะว่าวางงานไว้ว่าจะไปผูกแขนหลาน
อืม
แต่หลานมันเป็นมื้อดับเพิ่นเลยบ่ผูกแขนเพิ่นก็เลยเลื่อนแล้วก็เลยถือโอกาสว่าเราประกาศได้ปิดแล้วก็เลยปิดเลยก็เลยมาหว่านแหพอดีถือโอกาสมาหว่าน
ก็เลยเลื่อน อืม อืมผ่อน
เอาคือสะอึก กินอันนี้มันเลอะขึ้นอีก
มีแต่แนวตลอดคนสวยเนี่ย เออ นี่นะครับ นี่ครับบรรยากาศทุกคนบรรยากาศดีมากนะครับ
ก็ดีแล้วเนาะ
เนี่ยเราอยู่ในร่มนะ
หน้ามองหันก็เป็นสวนองุ่นนี่ใกล้ๆ
อันนั้นเป็นสวนองุ่นที่เราเคยพาไปชม
อือฮึเดี๋ยวนี้มันสุกแล้ว
ไร่องุ่นดวงจันทร์นะครับ ไปอีกนิดเดียวไม่ไกลในกล้องอาจจะไกลแต่ว่าเดินไปนิดเดียวนะครับ
มันบ่ไกลดอก
ไม่ไกลนะครับ นี่บรรยากาศ
ก็ล่ะ
ดีดี
ก็ดีแหละนะ
ไม่อากาศไม่เย็นแล้วก็ไม่ร้อนเกินไป
ถ้าเป็นเราเปิดร้านพี่ก็ดีได้เก่งแต่ว่ายามมื้อแลงแม่หั้นสิว้าเหว่เพราะว่ามันจะเงียบ
เงียบ ตอนเย็น
แต่ถ้าจั่งซี้น่ะมันดีอยู่
กลางวันมันก็เนาะ บรรยากาศมันได้
แต่ยามมื้อคืนแม่บ่ได้ดอกแม่
แล้วเปิดร้านกาแฟแล้วแม่ไม่เปิดเก่งมาทำร้านกาแฟเอา
เออหิมา
กาแฟลับไง การ์ดกาแฟลับบอสเก่งจะเข้ามาอย่างนี้แหละ
รับบ้างเลย
<laughs> เป็นลับๆถ้าใครจะมากินไงกาแฟพร้อมยาปลุกเซ็กเลย
เพลงมันสูง
<laughs> เออ ดีนะครับ
มาวาดลวดลายสายสะโพกแข่งกัน
มี ไป
มาเดากันมันกดดันมานาน
จะ
ดนตรีสโลว์มาเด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 าใส่กัน
เออ เอาเดาอะไรแม่ทำอะไร แม่จะเด้าเหรอ
บ่ล่ะ อันนี้เดินยูคาแม่ดิ
เออ
พอเขามาตัดแล้วไงนี่ยูคาน่ะ
อ๋อยูคากำลังเกิดใช่ไหมครับ
เออ อันนี้คือนอมันเกิดแล้วเพราะว่า อันเหงาใหญ่เพิ่นเขาตัดไปแล้วไง
อ๋อตัดไปขายแล้วนะครับ
เออมีแต่ต้นใหญ่ๆได้เก่ง
อืม
มีแต่ต้นใหญ่ๆนะเห็นบ่อันนั้นมันน่ะ
ครับ นี่นะครับ โอ้ นี่ครับเป็น บรรยากาศทุกคนถ้า มีเวลาเนาะ มานาแม่ได้ไหม มาดู
มาเบิ่งเฮ็ดหยัง มันบ่ได้เบิ่งดอกมีแต่สาอันหน้าแล้งมาจั่งซี้ล่ะ
อืม นี่นะครับแต่ว่าตอนที่เก่งมาตอนนั้นอ่ะข้าวมันเขียวเต็มเลยนะ
เออมันก็หน้าฝน
น่าทำนาเนาะ
ก็หน้าแล้งนั่นมันก็บ่น่าเบิ่งคือหน้าฝนเนาะ
อืมนี่นะครับ
อิหยังเอาขึ้นบ่ทันได้ติ พ่อเอาขอนยัง
ตอไม้ขอนไม้
เอาขอนขึ้นยังไม่ได้ คือสิแม่นอันนั้นขอนสุดท้ายแล้วคือสิแม่นหว่านได้บัดทีนี้
เราจะดูตอนหวานกันนะครับ
แม่ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์แม่อยู่ในรถ
ทำไมไม่เอามา
บ่รู้อะ
เอามาก็ไม่มีเน็ต <laughs> งงมาก โทรศัพท์ออกพื้นที่ไม่ได้ว้าวนั่นพ่อลุงบาทแล้ว นี่นะครับเราจะไปดูไกลๆกัน
หือ
นั่น
อิหยัง นั่น เออ เดี๋ยวพ่อเอาขอนขึ้นแล้ว แล้วพ่อก็จะหว่าน
เออ
เขาว่าหว่านแหให้เงียบๆ เด้อเก่ง
ทำไม
เอามันเป็นเคล็ดเนาะ
จริงเหรอ
เขาให้เงียบๆ เขาไม่ให้แบบเห็นปลาบ่อนเพิ่นก็บ่ให้ถ่วงเด้อเก่ง
เอ้า
เอามันเป็นเคล็ดตะ
ต้องเงียบ ต้องหว่านแบบเงียบที่สุด <laughs> เอาปลามันได้ยินเราเหรอ ถามหน่อย
เออ ไปว่าให้เงียบ
ๆ จักกะเคล็ดอีหยัง
เอากะคิด มันก็มีเคล็ดของมันอยู่หั่นล่ะ
เออ เคล็ดก็เคล็ด ก็เป็นความรู้ใหม่นะครับ
เอาอันเนี่ยก็พ่อและแม่คือว่าคนแก่เพิ่นสิถือเคล็ดส่วนใหญ่เด้เก่ง
ใช่ครับ
เพิ่นสิถือเคล็ดส่วนใหญ่ อะไรมันก็มีเคล็ดลับของมันนั่นแหละ
มีเคล็ดลับของมัน นั่นไงพ่อจะมาเรา ดูนะครับ เอาแหออกมาแล้ว
พ่อหว่านแหเก่งเด้
ชมตลอด
ถ้าเราไปหว่านที่สาธารณะกับคนอื่นน่ะ เราก็ได้หลายกว่าหมู่เด้เก่ง
นั่นผู้ใดเห็นบ่
เอาอีหลี กะย่องผัวเจ้าของเนาะ เอาได้หลายอีหลีเด้เก่ง
เออ เอา
คนอื่นไม่ได้เยอะ
ต้องพิสูจน์วันนี้แหละ
เออ
เราจะได้หลายว่าหลายเนี่ย
ได้ปลา
นี่นะครับ
ปลาใหญ่
ที่นั่นมันมาเตะขาพะนะ
ปลานี่ตัวใหญ่ๆ เด้อ
โอ้ ทุกคน
มันออกไปแล้วเดียวกัน มันก็อยู่ในสาเฮานี่ล่ะ มันก็ไป
เราก็ลุ้นนะครับ ไปด้วย
เราไปดูพ่อฝั่งนั้นไป